เอาละครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้ผมจะมาทำคลิปแนะนำการอัพพรสวรรค์แล้วก็เทคนิคการเล่นเซนโดร่างสองในแบบฉบับของผมนะครับเนื้อหาหลักๆเนี่ยผมจะแบ่งออกเป็นสองแบบนะครับการอัพพรสวรรค์ที่เหมาะกับ comp ต่างๆนะครับ comp แรกก็คือ comp ที่ผมจะเรียกง่ายๆว่า comp สอง C นะครับ อีก comp นึงเนี่ยก็จะเป็น comp ที่ผมจะเรียกว่า comp สามแต้ม เอ่อไอที่ไอ comp ที่ผมเพิ่งพูดไปเมื่อกี้เดี๋ยวเราจะไปลงลึกกันที่หลังนะครับก่อนอื่นเนี่ยผมจะแนะนำการอัพพรสวรรค์ที่จำเป็นสำหรับเซนโดร่างสองก่อนนะครับ อ่าครับมาถึงตรงเนี้ยผมก็จะเริ่มแนะนำการอัพพรสวรรค์ที่จำเป็นนะครับเออแต่ผมจะเริ่มแนะนำสำหรับ comp ที่ผมเรียกว่า comp สอง C ก่อนนะครับผมจะเกริ่นง่ายๆก่อนก็คือ comp สอง C เนี่ยจริงๆมันก็ไม่ใช่ สอง C หรอกมันก็จะเป็นเอ่อ ตัวละครที่มีความสามารถหรือว่ามีพรสวรรค์ในเรื่องของการวิ่งไวการเก็บบอลและการ rebound ครับนี่คือ เอ่อตัวละครที่เหมาะจะเล่นกับเซนโดนะครับที่ผมบอกว่ามันเป็น comp สอง C เนี่ยเพราะอยากได้ ตัวที่มีเอ่อพรสวรรค์แบบนั้นน่ะสองตัว มันก็จะง่ายๆก็จะประกอบไปด้วยเอ่อซากุร่างหนึ่งโอดะหรือโลนเทสึยะอะไรประมาณนี้นะครับอ่านี่คือ comp แรกนะส่วนพรสวรรค์ที่เหมาะกับ comp แบบเนี้ยก็จะมาเริ่มที่พรสวรรค์แถวแรกนะครับสำหรับ comp สอง C เนี่ย ผมแนะนำว่าให้อัพ วนหมุนตัวก่อนเลย นะครับเพราะมันจะสามารถเพิ่มมิติการทำแต้มได้ครับส่วนท่าอื่นๆเนี่ย ถ้างบน้อยนะครับถ้าเพื่อนๆงบน้อย ผม บอกเลยว่าไม่ต้องอัพก็ได้นะครับพวกสามหมุนพวกสามหมุนแล้วชูดไวหรือสองหมุนแล้วแยกเงาอะไรประมาณนี้ครับ ไม่ต้องอัพเลยนะครับถ้าเพื่อนๆ เอ่อไม่มีนะถ้าเพื่อนๆไม่มีกำลังทรัพย์พอที่จะเติมแล้วอัดเลยให้พรร้อยเลยอะไรแบบนี้อยากจะค่อยๆอัพไปเนี่ย สำหรับพรแถวเนี้ยมีแค่ท่านี้พอแล้วนะครับอ่ะ ส่วนท่าต่อมาครับโทมาฮอคพรสวรรค์ในแถวนี้เนี่ยเช่นกันครับที่เห็นพรสวรรค์หลายๆท่าพวกนี้แต่ถ้าเพื่อนๆอยากเล่น comp เอ่อเอาเซนโดเอาไว้เล่นกับ comp สอง C เนี่ยผมบอกเลยว่ามันมีแค่ท่านี้พอนะครับเนี่ย ก็คือพลิกมือ layup หลอกว่าจะ dunk แล้วพลิกมือเล เป็นการเปลี่ยนจังหวะการทำแต้มใต้แป้นนะครับ ถ้าเล่น comp สอง C พรสวรรค์แถวเนี้ยมีท่านี้พอนะครับพอแล้วนะครับ อ่าแต่เพื่อนๆต้องไม่ลืมว่าเอ่ออยู่ในการแนะนำคอม สอง ซี นะครับ ไอ้ท่าอื่นๆเนี่ยมันจะเป็นการรับบอลดังเห็นไหมครับซึ่งอ่ะผมจะบอกว่าทำไมถึงไม่ต้องอัพก็ได้ เพราะว่าถ้าเราเล่น สอง ซี ครับ มันจะเป็นการเล่นแบบ เพื่อนอะมาสกรีนให้เราบริเวณนี้ เพื่อนจะมาช่วยสกรีนให้เราบริเวณนี้สองตัวเลย แล้วพอเราปล่อยบอลได้เนี่ยเพื่อนจะต้องเก็บ sprint ไว้เพื่อวิ่งเข้าไปใต้แป้น rebound ในกรณีที่เราชูตไม่ลง เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าเพื่อนมาคอยสกรีนให้เราใกล้ๆเนี่ยเรายืนตรงเนี้ยแล้วเพื่อนยืนบริเวณเนี้ย เอ่อการส่งบอลนะครับมันจะไม่ออกท่านะครับการที่เรายืนใกล้เขาแล้วเขาส่งบอลให้เราอ่ะ เรามีท่าพวกนี้ไปมันก็ไม่มีประโยชน์นะครับเพราะว่าท่ามันจะไม่ออก นะครับ อ่ะพรสวรรค์แถวต่อไปครับ Fade Away Shoot พรสวรรค์แถวนี้ถ้าจะเล่นคอม สอง ซี ผมแนะนำว่าควรจะอัพมาให้ถึงท่านี้เลยนะครับ อ่ะผมจะบอกว่าทำไมนะครับ หนึ่งคือ ท่านี้ควรอัพอยู่แล้วนะครับเพราะมันเป็นการเปลี่ยนจุดชูต นะครับเพราะฉะนั้นไอ้พวกท่าที่มันสามารถเปลี่ยนจุดชูตได้เนี่ยไม่ใช่ยืนเฉยๆแล้วปล่อยบอลหรือเฟดเนี่ยมันดีนะครับในกรณีที่เราเล่นกับเอ่อ คอมที่มีตัวสกรีนนะครับอ่า จริงๆ HIGHTLIGHTS ของเอ่อพรสวรรค์แถวเนี้ยนอกจากไอ้ท่าเนี้ยที่เราควรจะมีแล้วอ่ะ มันควรจะมาตรงนี้เลยครับ อ่ามันไม่ขึ้นคือผมก็ไม่รู้ว่าต้องทำยังไงผมลบโหลดใหม่แล้วแต่มันก็ไม่ขึ้นนะครับแต่ ผมจะอธิบายก็คือพรสวรรค์ท่าเนี้ยมันเป็นท่าที่พอเราถอยเฟดแล้วเนี่ย เราสามารถแยกเงา เปลี่ยนจังหวะชูตได้อีกทีนึงนะครับเหมือนใต้แป้นนะครับเวลาที่เราเข้าไปแล้วเราจะมีดังหนึ่งดังสองดังหนึ่งหลอกเลอะไรแบบนี้ครับแต่สำหรับเซนโดเนี่ย การชูตก็มีจังหวะสองเหมือนกันซึ่งถือว่าโกงมากนะครับการที่เราจะเล่นคอม สอง ซี เนี่ยผมแนะนำเลยครับท่านี้ควรจะมี เพราะว่าอะไรครับ เวลาที่เพื่อนสกรีนให้เราแล้วเราถือบอลเนี่ยบางทีเพื่อนยืนเฉยๆแล้วสกรีนโดนเราเห็นว่าตัวกระตุกแล้วเนี่ย เราขึ้นเลแบบเอ้ยเราขึ้นเอ่อเฟดแบบธรรมดาได้เลยแต่ว่า ก็อย่าลืมครับว่าถ้าเราเล่นคอมแบบนี้มันจะมีตัวซ้อนครับพอตัวซ้อนเขาวิ่งมาช่วยซ้อนเนี่ยเราสามารถแยกเงาชูตได้อีกทีนึงไอ้ท่าเนี้ย มันไม่ใช่แค่การเปลี่ยนจังหวะชูตแบบง่อยๆนะครับเพราะว่าการที่มันถีบตัวแยกเงาออกไปอีกทีนึงเนี่ย มันบางทีมันเปลี่ยนจากการชูตแบบโดนรบกวนเนี่ยเปลี่ยนเป็นเอ่อชูตในพื้นที่โล่งได้เลยนะครับถือว่าโกงมากนะครับเพราะฉะนั้นผมก็แนะนำว่าควรจะอัพมาให้ถึงอันนี้ก่อนนะครับแล้วค่อยเออเอาไปลงแรงอะไรประมาณนี้นะครับ อ่ะ ส่วนพรสวรรค์ในเรื่องของการบล็อกเนี่ย คือถ้าใครไม่เห็นว่า เกมป้องกันมันสำคัญหรือสามารถเป็นตัวเปลี่ยนเกมที่จะทำให้เราชนะในเกมนั้นๆได้เนี่ย ผมก็อยากจะบอกว่าคิดผิดนะครับ ถ้าบล็อกเนี่ยควรอัพนะครับควรอัพไปเลย สำหรับคอม สอง ซี พรสวรรค์แถวนี้ ไม่ต้องอัพเลย ยังได้นะครับถ้าจะเล่นคอม สอง ซี อ่ะ ไอ้ท่าพรสวรรค์แถวพวกเนี้ยไม่ต้องมีเลยยังได้ครับเพราะว่าอะไรครับ เนี่ยอย่างที่ผมบอกมันเป็นการรับบอลครับพรสวรรค์แถวเนี้ยมันเป็นการรับบอลแล้ว ทำการที่เราเล่นคอม สอง ซี ที่มีเพื่อนมาสกรีนแล้วมายืนใกล้ๆตัวเราอ่ะ เอ่อการที่เรา กดท่ารับบอลอ่ะเพื่อนส่งมาแล้วยิ่งถ้าเพื่อนเป็น C ที่ไม่มีพรสวรรค์เรื่องการส่งบอลอ่ะ ท่ามันไม่ออกครับเราจะต้องฉีกหนีเพื่อนเพื่อให้มันมีระยะส่งแบบนี้ครับแล้วถามว่าการสกรีนมันจะมีประโยชน์อะไรครับถ้าตัวสกรีนต้องเป็นตัวคอยส่งบอลจ่ายบอลให้เรามันไม่ได้มี พี จี ที่แบบว่าเออเราจะสามารถเล่นพรสวรรค์แถวนี้ได้เพราะฉะนั้น ก็ตามที่ผมบอกครับคือ ถ้าจะเล่นคอม สอง ซี ไอพรสวรรค์แถวเนี้ยมันเป็นพรสวรรค์เรื่องการรับบอลเห็นไหมครับชื่อมันก็บอกแล้วว่าเป็นการพรเอ่อเป็นพรสวรรค์รับบอล ไม่ต้องอัพเลยยังได้นะครับสำหรับสายฟรีถ้าจะเล่นคอมสอง สอง ซี อ่ะประมาณนี้ครับ ส่วน ulti ulti อันเนี้ยมันเพิ่มเอ่อจำนวน ulti ใช่ไหมครับการเพิ่มจำนวน ulti เนี่ยเอาไว้ที่หลังได้นะครับ ไอ้ที่สำคัญเนี่ยคือ ulti วาร์ปครับ ไอ้ท่าเนี้ยนอกจากมันจะเกี่ยวโยงกับไอ้ท่าวาร์ปตบแล้วคือถ้าไม่อัพท่านี้มันก็อัพท่าวาร์ปตบไม่ได้ใช่ไหมครับ แต่ท่าเนี้ยประโยชน์ของมันคือมันสามารถวาร์ปไปเก็บบอลได้ด้วยนะครับ ถือว่า มีประโยชน์มากนะครับส่วนใหญ่ผมจะได้ใช้ท่านี้เวลากดกดเดี่ยวแบบกดลงแรงคนเดียวบ่อยมากนะครับเพราะว่า พอเวลาเราเก็บ sprint ไว้เนี่ยแล้วเพื่อนโดนตบอ่ะเราใช้ท่านี้พุ่งไปอ่ะมันจะแบบมันจะเป็นเหมือนท่าเก็บบอลที่โกงท่าหนึ่งเลยนะครับ พอๆกับ เอ่อพอๆกับโลนเลยนะครับเหมือนกับที่แดดแล้วก็ไปเก็บบอลนะครับแล้วเซนโดเนี่ยมันเป็นเอ่อ forward ก็จริงแต่ตัวมันสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบนะครับมันก็พอๆกับ C ครับเพราะฉะนั้นไอ้พวกตัวสูงเนี่ยอย่างที่เรารู้กันว่า พวกตัวสูงในเกมเนี้ย มันจะเก็บบอลดีนะครับเพราะฉะนั้นท่าเนี้ยมันจำเป็นนะครับสำหรับ เอ่อ ulti ของเซนโดร่างสองนะครับอัพท่านี้ก่อนแล้วค่อยมาอัพท่านี้ครับ อ่าโอเคอันนี้สำหรับคอม สอง ซี นะครับก็จบไปแล้วต่อไปผมจะไปแนะนำการอัพพรสวรรค์ ในคอม สามแต้มนะครับคอม สามแต้มหลักๆนะครับผมก็จะบอกก่อนว่าเอ่อคอม สามแต้มที่ผมพูดถึงเนี่ยควรจะมีสามแต้มหนึ่งตัวสามแต้มที่ไม่ใช่ฟูจิมะนะครับเพราะส่วนตัวที่ผมเล่นมาเวลาฟูจิมะเขาเฟดนอกเส้นนะครับแล้วเขาหลอกส่งมาให้อ่ะ มันจะมีเอ่อท่าหนึ่งไอ้ที่รับบอลดังอะครับเรียกง่ายๆรับบอลดังอะนะครับ ท่านั้นอะมันไม่ออกซึ่ง พอไม่ออกท่านั้นอะ มันก็ไม่มีประสิทธิภาพเพราะว่าการจะเล่นคอมสามแต้มเนี่ย พรสวรรค์ในการรับบอลแล้วดังเร็วเนี่ย มันจำเป็นนะครับ แล้วเท่าที่ผมเล่นมาเนี่ยฟูจิมะไม่ตอบโจทย์นะครับมันควรจะเป็นเอ่อสามแต้มตัวอื่นๆมากกว่านะครับจะอะไรก็ได้ครับจะแว่นเล็กจะจิน จะมิซึอิได้หมดนะครับได้หมด ขอให้เป็นตัวสามแต้มที่ดึงตัวประกบออกไปได้ไกลๆ พอนะครับ อ่ะ สำหรับพรสวรรค์ เซนโดร่างสองที่เหมาะกับคอมสามแต้มนะครับ เหมือนเดิมครับพรสวรรค์แถวเนี้ย แค่ท่านี้พอ แค่ท่านี้พอเพราะอะไรครับ พอเราแดดหนึ่งสองเนี่ยถ้าเนี่ยเรายืนระยะเหมือนในคลิปได้เลยครับ เราแดดหนึ่งสองเขาจะสับสนว่าเราจะเลือกถอยยิงหรือเราสามารถเลือกเข้าไปดังแล้วเปลี่ยนจังหวะได้เพราะฉะนั้นการที่เรามีแดดมากกว่าหนึ่งจังหวะเนี่ยมันสร้างความสับสนและทำให้เขาเล่นเกมรับยากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นอย่างน้อยเนี่ยควรจะมีพรสวรรค์อันนี้เอาไว้ไม่ว่าจะกับคอมไหนนะครับควรจะมีเอาไว้ อันอื่นๆเนี่ยผมบอกเลยว่า เล่นในแรงที่ผมเคยเล่นมาก็คือพวกเอ่อ Slam Dunk สุดยอด Slam Dunk แบบเนี้ย ไอ้พวกเนี้ยจำเป็นนะครับไอ้พวกสามหมุนแล้วยิงเร็วเนี่ยเอาจริงๆแล้วมันจำเป็นนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆงบน้อยถามว่ามีแค่เนี้ยมันเล่นได้ไหมมันเล่นได้แล้วนะครับไอ้พวกเนี้ยมันเป็นเสริมให้แกร่งขึ้นเก่งขึ้นแต่ถ้าเรายังงบไม่พอ ก็ยังไม่จำเป็นครับเพราะอย่างที่ผมบอกการเพิ่มมิติด้วยท่าเนี้ยมันพอแล้วนะครับอ่ะ แล้วก็มาอัพดังครับเหมือนเดิม ท่านี้ควรจะเอาไว้ก่อนเลยเพราะว่าถ้าเราเนี่ยเราหมุนไปอย่างเงี้ยเราหมุนไปทีเดียวแล้วเราขึ้นดังเลยต่อให้เรามีเอ่อ เปลี่ยนแบบพลิกมือเลแบบเนี้ยแต่ถ้าเรามีแดดเดียวเนี่ยเขารู้แล้วว่าอ่ะมึงแดดเนี่ยมึงไม่ออกไปชุด ก็ต้องเข้ามาเปลี่ยนจังหวะมันเดาง่ายเกินไปครับ เพราะฉะนั้นควรจะมีไอเอ่อหมุนตัวเอาไว้นะครับท่าแดดหมุนตัวเอาไว้อ่ะ ท่านี้ มันจะเป็น พลิกมือเลแหละครับแต่ว่ามันจะแยกเงามันจะหน่วงจังหวะนิดนึง และไอ้นิดนึงตรงเนี้ย มันแบบมันแทบจะไม่มีประโยชน์เลยบางทีอ่ะเรากดท่านี้กะว่าเอ้ยหน่วงจังหวะให้เขาตบไม่โดนอ่ะแต่มันกลายเป็นว่าไอ้คนที่ขึ้นตบอ่ะมันดันตบช้ามันก็จะตบโดนนะครับมันก็จะตบเราท่านี้โดนทั้งๆที่มันไม่ได้จะตบเราด้วยจังหวะนี้เพราะฉะนั้นอันเนี้ย ทีหลังเลยครับแต่ว่าถ้าจะเล่นคอมสามแต้มไอ้พวกเนี้ยสำคัญครับ อ่ะเพราะอะไรอันเนี้ยสำคัญเป็นอันดับต้นๆเลยนะครับ เรายืนขอมือแล้วเพื่อนส่งมา เราขึ้นดังทันทีเลยเห็นไหมครับมันแทบจะไม่มีเวลาให้เขาวิ่งมาโซนเลย เนี่ยมันสำคัญมากนะครับผมจะมีคลิปหนึ่งที่ผมทำไว้ก็คือผมใช้ใช้ท่านี้ทั้งวันอ่ะใช้แบบ ทั้งเกมอ่ะ เพราะว่าสามแต้มเขาดึงตัวประกบไปให้ใช่ไหมครับแล้วเกมนั้นอ่ะเหมือนว่าเขาจะดึงตัวประกบออกไปได้ถึงแบบสองตัวเลยหรือไม่ก็เขาดึงไปได้แต่อีกตัวเขาพะวงสามแต้มเหมือนแบบเขาพยายามจะโซนสามแต้มมากกว่าผมอะไรเงี้ยอ่ะแล้วถ้าเราเล่นเซนโดอ่ะถ้าเขาทำแบบนั้นถ้าเขาพะวงสามแต้มมากหรือออกไปประกบสองคนหรือโซนก็จริงแต่แบบโซนไม่ไม่เป็นอ่ะโซนไม่ดีอ่ะแบบออกไปแบบออกไปเยอะเกินอะไรแบบนี้ครับท่าเนี้ยจำเป็นโคตรๆครับอ่ะ แล้วที่ผมบอกว่าแถวนี้สำคัญก็คืออย่างที่ผมบอก เอ่อถ้าเราเล่นคอม สอง ซี เนี่ยมีแค่เปลี่ยนจังหวะพอใช่ไหมครับแต่เล่นคอมสามแต้มเนี่ยควรจะอัพมาให้ถึงนี่เลยนะครับอ่ะเพราะอะไร ท่านี้มันจะทำให้เราสามารถเดินและรับบอลได้มันจะสามารถทำให้เราเปลี่ยนจุด เข้าทำได้นะครับ ทำให้เขาเล่นเกมรับยากขึ้น ส่วนท่านี้ถ้าไม่มีแล้ว C เขาตบเป็น ในการรับบอลดังเนี่ยก็คือจบนะครับมันก็คือใช้ท่านั้นไม่ได้แล้วเพราะว่าพอเราชูมือแล้วเราลอยตัวเนี่ย C เขาตบเป็นเขารู้เลยแล้วถ้าเรามีจังหวะเดียวเขาก็ตบหนึ่งรัวๆนะครับ แต่ถ้าเรามีท่านี้ บวกกับที่ผมบอกว่าถ้าสามแต้มเราสามารถดึงตัวประกบไปได้หนึ่งตัวหรือถ้าให้ดีคือสองตัวแบบว่าเขากังวลสามแต้มเรามากกว่าแบบนี้ ท่านี้จะทำให้ C ต้องเดาแล้วพอเกมรับใดๆที่มันเป็นการเดาอ่ะประสิทธิภาพมันน้อยลงหมดนะครับไม่ว่า C คนนั้นจะเก่งแค่ไหนแต่ถ้าเขาเดาว่าเฮ้ย play เนี้ยแม่งดังหนึ่งแน่แต่เราดังสองก็คือ ก็คือทำแต้มฟรีนะครับ อ่าเพราะฉะนั้นมันจะกลายเป็นว่าเราจะบังคับให้เขาต้องเดานะครับถ้าเรามีท่านี้เพราะฉะนั้นควรจะมีท่านี้นะครับ มีอ่ะมีท่านี้ ถ้า C เขาเดาถูกล่ะ ก็อย่างที่ผมบอกว่าคอมสามแต้มเนี่ยมันควรจะมีสามแต้มหนึ่งตัวใช่ไหมครับอีกตัวหนึ่งคือเราอีกตัวหนึ่งอ่ะควรจะเป็นใต้แป้นที่เป็นตัวซับเอ่ออย่างซากุหนึ่งหรือโอดะหรือโรสอย่างที่ผมได้บอกไปนะครับ ถ้าเรา ใช้เอ่อจังหวะสองแล้ว C เขาเดาถูก เอ่อ C เราก็จะคอยเก็บบอลอยู่ นะครับนั่นคือ ประสิทธิภาพของคอมสามแต้มก็คือดึงตัวประกบให้เซนโดเซนโดเข้าทำถ้าเขาเดาถูกตัว support เราเก็บบอลนี่คือ concept นะครับ อ่ะทำไมถึงต้องอัพมาถึงตรงนี้มีแค่นี้พอไหมพอนะครับแต่อย่าลืมว่ามันไม่ใช่ทุกคนที่จะโซนได้ห่วยแตกนะครับบางคนเขาโซนเข้มมากนะครับ การที่โซนเข้มมากแล้วเรามีท่านี้ อ่ะมันไม่เห็นแต่ไม่เป็นไรครับเพื่อนๆน่าจะเคยเห็นอยู่แล้ว มันคือการที่เซนโดอ่ะ กระโดด ขึ้นไปแต่ไม่ได้เปลี่ยนเป็นจังหวะสองกระโดดขึ้นไปปุ๊บแล้วถีบตัวมาเฟดยิงนะครับไอพรสวรรค์อันเนี้ย มันทำให้ถ้าตัวที่เขาโซนดีๆเนี่ยพอเห็นว่าเราเอ่อขึ้นแล้วเนี่ยแล้วซีเขาตบหนึ่งปุ๊บเขาจะวิ่งเข้าไปใต้แป้นเพื่อที่ว่าเขาจะเอาระยะบล็อกนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราขึ้นแล้วเรามีหนึ่ง สองเขารู้ว่าเรามีหนึ่ง สองแล้วเนี่ย เขาจะพยายามวิ่งเข้าไปเอาระยะให้ได้มากที่สุดเพื่อให้ตบให้โดนแต่ถ้าเรามีท่าเนี้ยมันจะทำให้เราสามารถ ถีบตัวออกมาเฟดยิงได้ มันจะกลายเป็นว่าเขาอ่ะจะไปกองกันอยู่ใต้แป้นโดยที่เราสามารถถีบแบบถีบตัวเองออกมาเฟดยิงได้ ในพื้นที่โล่งได้นะครับ เพราะฉะนั้นท่านี้จำเป็นนะครับแต่ถามว่ามีแค่เปลี่ยน เปลี่ยนจังหวะทำใต้แป้นได้ไหมได้นะครับได้นะครับแต่ควรนะควรจะมีท่านี้นะครับเพราะเอาจริงๆมันไม่ได้กดยากนะครับมันแค่กดขอบอลกดอันติแล้วก็น่าจะเป็นปุ่มส่งมั้งครับมันก็จะถีบตัวออกไปเฟดเลยนะครับไม่ได้กดยากอะไรเลยนะครับ อ่าโอเค อ่ะเหมือนเดิมครับบล็อกเหมือนเดิมทุกอย่างครับ เกมรับ เราควรจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไว้นะครับมันก็เหมือนกับทุกคอมเลยควรจะเอ่อมีพรสวรรค์เกมรับให้เต็มไว้นะครับ อ่ะ แต่สำหรับคอมสามแต้มมันจะแตกต่างกับคอม สอง ซี นะครับตรงที่เราจะต้องเล่นแบบรับบอลใช่ไหมครับอ่ะเราก็จะเห็นตั้งแต่เรารับบอลดังแล้วนะเพราะฉะนั้น การที่เราจะต้องรับบอลเล่นเนี่ยเราสามารถพลิกแพลงได้นะครับ ไอ้พลิกแพลงที่ว่าเนี่ยก็คือท่านี้ครับ อ่ะ ถ้า เรา รับบอลเนี่ยยืนชูมือเหมือนกันเลยเห็นไหมครับ แล้วเราดังหนึ่งไปเพื่อนเขาก็เออเขาก็ตบไม่โดนดังสองไปเนี่ยเพื่อนก็ต้องเพื่อนเขาก็ไปคอยแบบกังวลสามแต้มเราอยู่อะไรแบบเนี้ย แต่ถ้าเขาโซนแบบเข้มจริงๆอ่ะบางทีเขาเห็นว่าเราขึ้นแล้วเขาก็เก็บสปรินต์วิ่งมาตบสองเราได้เลยการที่เรามีท่าเนี้ย มันหลอกเขาได้ครับก็คือเราก็ไปรับบอลใกล้ๆแป้นพอเรารับบอลใกล้ๆแป้นเนี่ยแล้วเราถีบตัวออกมาเฟดเนี่ยบางทีเขาวิ่งเข้าไปใต้แป้นแล้วมันทำให้เขาออกมาป้องกันเราไม่ทันนะครับผมใช้บ่อยนะครับใช้บ่อยมากแบบดังทั้งวันแล้วดังไปแล้วทั้งวันอ่ะจนเขาแบบไม่ไหวแล้วอ่ะ ปล่อยสามแต้มแล้วอะไรแบบเนี้ยวิ่งเข้ามาช่วยตบเราเนี่ยเข้ามาช่วยตบจังหวะสองผมก็ใช้ท่านี้แทนท่านี้ควรจะมีนะครับสำหรับการเล่นคอมสามแต้มที่มันเน้นเทคนิคการรับบอลเล่นนะครับอ่ะควรจะมีถึงอันนี้เลยนะครับส่วนในท่านี้ดูได้ไหมอ่ะดูไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแต่มันจะเป็น เอ่อรับ เฟดหลอกแล้วก็ แดชมาทีหนึ่งให้เราเอ่อไปทำคอมโบท่าอื่นต่อซึ่ง เอ่อคอนเซปต์ของการเล่นกับ comp สามแต้มอ่ะคือเราต้องทำไวในจังหวะที่เพื่อนส่งมาให้เลย เพราะฉะนั้นไอ้ quick dunk เนี่ยมันถึงจำเป็นเห็นไหมครับ แล้วถ้าเราไปเพิ่มจังหวะเล่นเยอะๆอ่ะมันเท่ก็จริงครับแต่มันเสียจังหวะเพราะฉะนั้นอัพมาให้ถึงท่านี้นะครับถ้าจะเล่นกับ comp สอง สามแต้มนะครับ อ่า อ่ะพวกอื่นๆล่ะอธิบายหน่อยไหมอ่ะผมบอกเลยท่าเนี้ยผมถามว่าถ้าคนที่เล่นเซนโดบ่อยจริงๆหรือคนที่เคยเล่นแล้วส่งให้เซนโดโดยที่เซนโดออกท่าเนี้ย ผมถามว่าเคยโดน steal โง่ๆบ่อยไหมครับบ่อยมากใช่ไหมครับเวลารับบอลด้วยท่าเนี้ยหรือแม้กระทั่งรับบอลแล้วส่งเนี่ยไอ้จังหวะที่เซนโดส่งอ่ะ มันเป็นการส่งแบบเอ่อ no looking อะครับ แบบไม่มองอ่ะมันทำให้อ่าตัวอย่างตัวตัดบอลอ่ะไม่ว่าจะเป็นตัวอะไรครับอาจจะเป็น เอ่อมิยางิหรือฟูจิมะอย่างเงี้ย ถ้าเรารับบอลด้วยท่าเนี้ยหรือส่งบอลด้วยท่าเนี้ยแม่งโดนตัดบอลแบบบ่อยมากนะครับ แต่มันเป็นทางผ่านไงครับเพราะฉะนั้นมันต้องอัพอยู่แล้วแต่ถามว่าประโยชน์ของมันอ่ะ ไม่ได้มีประโยชน์มากมายนะครับส่วนอันนี้อ่ะไม่เห็นแต่มันจะเป็นรับบอลเนี่ยรับบอลอย่างเงี้ยแหละครับแต่ไม่ได้ถีบตัวออกไปเฟด มันจะเป็นรับแล้วขึ้นดัง ไอ้ท่าเนี้ย ถ้าไม่ได้อัพท่านี้อันนี้เห็นไหมอ่ะ ก็คือมันจะเป็นรับบอลดังเหมือนกันแต่อันเนี้ยมันจะเป็นหายตัวแล้วลอยขึ้นไปดังแต่อันนี้มันจะเห็นแอนิเมชันตอนที่เราขึ้นดังเลยนะครับถ้าอัพอันเนี้ยแล้วไม่อัพอันเนี้ยแล้วจะใช้ท่าเนี้ยโดนซีตบเละนะครับเว้นแต่ว่าเราจะเลือกแบบเออเลือกจังหวะถูกแบบพลิกเลอะไรแบบเนี้ยในจังหวะที่เขาไม่มีซ้อนอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยก็โอเคอยู่นะครับ อ่าแต่อย่างที่บอกว่าแถวไอพรสวรรค์ในการรับบอลทำเนี่ย อัพมาให้ถึงอันนี้นะครับเพื่อพลิกแพลงการเล่นอันนี้มีประโยชน์ที่สุดนะครับ อ่าแล้วก็ เหมือนเดิมครับ ulti เนี่ยเหมือนกันกับทุก comp ครับผมบอกแล้วก็คือ อัพอันนี้เพื่อให้เราสามารถวาร์ปตบได้ช่วยเพื่อนโซนได้ดีขึ้นนะครับแล้วค่อยอัพอันนี้ อ่าก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการอัพแนะนำการอัพพรสวรรค์ ทั้งสองแบบนะครับทั้งการเล่นกับ comp สอง C แล้วก็การเล่นกับ comp สามแต้มนะครับ ต่อไปก็จะเป็นเทคนิคการเล่นเซนโดโดยที่มีพรแค่ที่ผมแนะนำไปนะครับเดี๋ยวผมจะไปสาธิตให้ดูครับ
Watch out.
I must score.
We'll definitely win!
We're going to win. We will definitely win.
So funny.
We're going to win. We will definitely win.
It's so funny. We'll definitely win!
Don't underestimate me.
Nice pass.
Wait and see.
I never give up until it's over.
Nice pass.
It's so funny.
This is the result of constant practice.
We'll definitely win!
Nice pass.
My genius explodes!
Nice pass. That looks good.
Don't look down on others. I won't lose. I definitely won't lose.
Nice pass.
Don't look down on others.
I'm tired of waiting. Good!
If you want to beat me, then you'd better practice like hell.
This is the real me.
What's wrong? Thought
You were going to hold me to five points.
I made it!
This is the result of constant practice.
Genius!
I don't rely on luck, moron. Don't underestimate me.
This is the result of constant practice.
Don't look down on others.
If you want to beat me, then you'd better practice like hell.
This lets us tighten up our defense.
If you want to beat me, then you'd better practice like hell.
This is the real me.
All right, good job.
You can call me the god of victory from now on! <laughs>
This is the real me.
What?
Pass it! Pass it!
This is the result of constant practice.